ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาทบทวนเนื้อหาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ
นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทำไมต้นไม้สองต้นจึงเจริญเติบโตแตกต่างกัน จะเห็นได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่แตกต่างกัน จะเป็นเพราะอะไรนั้นไปหาคำตอบกันเลยค่ะ เรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง รูปแบบที่ 1 ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับประโยชน์ และไม่เสียประโยชน์ รูปแบบที่ 2 ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ เรียกว่าภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกัน และภาวะพึ่งพากัน รูปแบบที่ 3 ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ เรียกว่าภาวะปรสิตและภาวะการล่าเหยื่อ และรูปแบบที่ 4 ต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์ เรียกว่าภาวะการแข่งแย่งแข่งขันกันค่ะ เรามาดูรูปแบบแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือภาวะอิงอาศัยค่ะ ภาวะอิงอาศัยเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดที่มาอยู่รวมกัน โดยฝ่ายอิงอาศัยได้รับประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายเป็นฝ่ายที่ไม่รับและไม่เสีย เช่น เหาฉลามและปลาฉลามนะคะ เหาฉลามจะกินเศษอาหารของปลาฉลามค่ะ หรือนกทำรังบนต้นไม้นะคะ นกจะอาศัยที่สูงของต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายที่2นะคะ ภาวะพึ่งพากันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดที่มาอยู่รวมกันนะคะ แล้วพึ่งพากันไม่สามารถแยกจากกันได้นั่นเองค่ะ เช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะ โปรโตซัวเนี่ยจะช่วยย่อยไม้ที่ปลวกกินเข้าไปนั่นเองค่ะ หรือสาหร่ายกับรานะคะ ราเนี่ยจะให้ความชื้นแก่สาหร่ายนะคะ แล้วก็ดูดซึมอาหารจากสาหร่ายนั่นเองค่ะ ภาวะต่อมานะคะ เป็นภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต 2 ชนิดที่มาอยู่รวมกัน ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์สามารถแยกจากกันได้นะคะ เช่น ดอกไม้กับผีเสื้อ ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอกไม้ ดอกไม้ได้รับประโยชน์จากการผสมเกสร หรือควายกับนกเอี้ยง นกเอี้ยงช่วยกินเห็บหมัดนะคะ ควายก็ไม่คันผิวหนัง ภาวะต่อมาภาวะปรสิตนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกัน ฝ่ายได้รับประโยชน์เรียกว่าปรสิต ฝ่ายที่เสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัย เช่น ปรสิตภายในก็เช่นพยาธิในตับของท่อน้ำดี พยาธิตัวตืดในลำไส้ของคน ปรสิตภายนอกก็เช่นกาฝากกับต้นไม้ เพลี้ยกับต้นไม้นั่นเองค่ะ ภาวะต่อมาภาวะการล่าเหยื่อนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่รวมกัน และฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์เรียกว่าผู้ล่า ฝ่ายเสียประโยชน์เรียกว่าเหยื่อนั่นเอง ตัวอย่างเช่นหมีน้ำตาลล่าปลาเป็นอาหาร สิงโตล่าม้าลายเป็นอาหาร และภาวะสุดท้ายคือภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองฝ่ายที่ต้องการทรัพยากรเดียวกัน ทำให้แข่งแย่งแข่งขันกัน แบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตเดียวกัน แบบที่2 การแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เรามาสรุปความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันเลยนะคะ ภาวะแรกภาวะพึ่งพากันความสัมพันธ์จะได้รับประโยชน์ร่วมกันค่ะจากกันไม่ได้นะคะ เช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวก ภาวะที่ 2 ภาวะอิงอาศัยกันนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่เสียแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์ค่ะ เช่น เหาฉลามกับปลาฉลาม ภาวะที่ 3 นะคะ ภาวะปรสิตค่ะ ฝ่ายที่เป็นปรสิตจะได้รับประโยชน์นะคะ และผู้ที่ถูกอาศัยจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ค่ะ เช่นกาฝากกับต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะคะ และภาวะการล่าเหยื่อนะคะ ผู้ล่าจะเป็นฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ ส่วนเหยื่อจะเป็นผู้ที่เสียประโยชน์
สำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามอะไรสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูกันด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะ